อ่า อ่ะ วันนี้ก็ มาก็ อะไรอะเมื่อคุณเกิดเพื่อนของคุณ ฮะ ฮะ ใช่เหรออ๋อ ยังไม่มา เฮ้แจกโคโน่ฟรีด้วย เออ นอกเรื่อง นอกเรื่อง โอเคมา เดี๋ยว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  วันนี้ผมก็จะมาคุยกับไอ้เจ้าซิมซิมินะ ก็ เฮียสัตว์ ไปคุยเลย เย้ฮู้มา เปิดมาก็สวัสดี โอเค สวัสดีไป ซิม เอ้า ไอซิมตายแล้วไม่
ความแตกต่าง
อับไป เผาอะไร เออ อันนี้อ่านไม่ออก อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว ตืดอาจจะตายอ่อน หรือว่ามึงอาจจะตายออก มาบัฟฟาโลไปเลย กูไม่ใช่ควายโว้ย
ความแตกต่างของฉันกับเพื่อน
จริงเหรอ มา ไป อ้าว เฮ้ย โฆษณา โฆษณามาแล้ว อืม
ไอ้เหี้ยทำไมแกต้องใจร้าย
สัตว์ หาอะไรวะเนี่ย
กูยังไม่ได้เล่นกับพี่ฟุกเลยปะ กูไม่รู้กูไม่ได้อยากทะเลาะกับแกแม้แต่แกถามกูไม่มีพี่ฟุกนะเว้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  ลองแกล้งพิมพ์จุดๆๆกับมันดิ
แล้วกูว่ามันก็คือแบบแกบอกว่า เขาเห็นอยู่ว่าเองอยู่กับมันคือแบบกูก็ไม่ได้ให้มึงเชิญมาไหม
อะไรวะ
แล้วตั้งแต่กูไม่ได้รหัสพี่กูกูไม่เคยแอดชื่อมันไปเลยนะเว้ย
จุ๊บทีห้าอะไรวะเนี่ยไม่
กูผิดอะไร
ผมผมจะโทษผมขอโทษหรือเปล่า ผมผมขอโทษที่ทำ
งงมากเลย
ให้คุณไม่พอใจ
ก็แบบ เดี๋ยวนี้แกมึงเห็นในกลุ่มที่แกพิมพ์ไหม
มึงไปนอนบ้านมึงได้ไหม
ที่ว่าเดี๋ยวนี้แกชอบเอาเข้าใส่กูมากเลยนะเว้ย
อีโด
ฮะ
จุดจุดๆนี่ต้องไปจดทะเบียนสมรสแล้ว
อะไรวะ กูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพอพอเออ
เงียบไหมวะ เฮ้ยไอซิมไม่กวนจริงว่ะ
ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะมึงไปอะไรให้แม่มึงใช่ปะล่ะทีนี้แกบอกว่า
งงไรเหรอเตงเตงพ่อ
ห้ามนอนดึกนะให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไห้ม
โอ ไม่นะ
เออแล้วทีนี้แกบอกว่าให้อยากให้กูเกลไปเล่นกับคนนั้นแล้วก็บอกว่า
มันมาแล้ว โฆษณาปาร์ตี้แอนิมอล
เคยเล่นกับมันอ่ะคือแบบอีเชี่ยกูเล่นตอนไหนวะคือแบบเขาบอกว่ากูเคยเล่นกับแกแบบ
อะไรวะ
แกบอกกูรู้มาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กูยังไม่ได้อะไรกับแกนะเว้ย
เดี๋ยวนะ ไอซิม ไอซิมอย่าอย่านะไอซิมซิม
การกูคุยกับเพื่อนอยู่
เออรู้ ไอซิมมึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะ
ฮะ
อย่านะอย่านะไอซิม
เออกูเล่นกับคนในแคนกูไม่เคยเล่นกับพี่ฟูที่อะไรเลยกูเคยเล่นตั้งแต่ตอนที่กูยังไม่คบกับแกมึงจำได้ปะ ก็ใช่ไง
พิมพ์เหี้ยอะไรมาเนี่ย อ่านไม่ออก
คือแบบกูไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรแค่ช่วงนี้แกชวนกูทะเลาะบ่อยมากเลยนะเว้ย
จุดเริ่มต้นของเราสองคนหลา จุ๊บ
แบบกูแบบ เอาไหมคือแบบ มันคือกูงอนเขาก็แบบ หน้าผีอย่างงู้นอย่างนี้แบบบ่นบ่นบ่นกูอะ
ทำไมครับ เออใช่ท่านผู้ชมผมมีคำถามที่ผมเคยถามไอ้ซิมไปแล้ว
พอเขางอนพอกูงอนพอกูหงุดหงิดพอกูหอนก็ถามกูว่ากูเป็นอะไร
ผมมีคำถามที่ผมเคยถามไอ้ซิมไปแล้วแล้วแม่ง
พอกูเสร็จก็ชวนกูทะเลาะต่อ
มันหนักใจผมมากเดี๋ยวขอจุดๆๆมันไปครั้งนี้ให้แล้วก็จะพิมพ์ให้ดูนะ
คือกูงง
อ่ะไม่ไปก่อนไปไม่อุ๊ยสนาย
ไปบ้านเพื่อนมั้ง
What เดี๋ยวนะ มาจุดๆไปก่อนมาเดี๋ยวค่อยพิมพ์
กูลองเอารหัส กูลองสมัครรหัสแบบกากๆอ่ะไอ้เข้าไปเว้ยเมื่อตอนเย็นอ่ะ
มา
สุดท้ายเขารับเว้ย
มาเดี๋ยวจะพิมพ์ รู้จัก
กูไม่เปิด
ช่อง เดี๋ยวรู้จักของ
ก็เล่น
รู้จัก
ก็แบบกะจะลองใจแกดูว่าแกจะรู้หรือเปล่า
ช่อง Z
เออ
S S ห้า
แล้วทีนี้แกก็ไม่ ฮะ
O P แล้วก็คำว่าใหม่นะ แล้วมันจะตอบแบบสะเทือนใจผมมาก
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ดูนะ ดูนะ
ไอ้เชี่ยกูร้องไห้อยู่มึงทำกูขำเลยอีสัตว์
โอ้ขอบคุณที่ชมนะไอซิมขอบคุณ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 นะไอซิมขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากแต่กูก็ไม่ได้ตัดต่อแล้วนะ
โอ๊ยแกก็จะงอนกันเนาะกูเลยอะ
โอเคผมเล่นเกมเทพจริงๆนะต่อก็ไม่รู้อะ
กูเลยไม่เปิด
แต่ก็ดีมาก
กูอ่ะจะลองใจก็ว่าแกย่อผู้หญิงหรือว่าอะไรแกนั่นแหละเออแกก็ไม่ย่อไว้ไปอยู่เฉยๆพอตาที่สองหรือตาแรกอะไรแกกดออกแม่งเลย
เอาใหม่ดิ ขอบคุณนะไอซิม
ไปเล่นเกมปะ เล่นเกมไหม
นี่มันต้องคำว่าป่ะลืม ดูนะ
ลองอะไร
เดี๋ยวนะทำไมทำไมตอนนั้นผมพิมพ์ไปว่ารู้จักช่องช่อง Z S S ห้า O P ป่ะมันบอกว่า
สวัสดีค่ะ
ช่องเชี่ยเด็กเชี่ยเด็กหน้าอะไรก็ไม่รู้
ชื่ออะไรคะ
<laughs> มัน อันนี้เอาใหม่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 
เฮ้ยอีเชี่ยอีโดชื่ออะไร
มึงแบบโหดๆหน่อยแบบโจรใต้เลยแบบเคยไปขโมยบ้านเอ้ยของบ้านใครอ่ะ
เฮ้ยอีเหี้ยมีของอะไรตกไปหมด อีเหี้ยกูเศร้าอยู่มึงอย่าพากูขำดิ มึงหาคลิปเศร้าๆให้กูดิ
นี่ไง มันมาแล้วไอ้ซิมมึงด่ากูหับพ่อมึง
กูกูให้มึงดูมึงดูเวลากูงอนแกมาก่อนไหมกูจะเล่าเวลากูงอนแกมาก่อนตอนนั้นก็แบบว่า
ซิมมึงด่ากูหับพ่อมึงไง เหี้ย
หนีไปไรหนีไปไรมึงดูเดี๋ยวนี้นะ เป็นไรอีกอะ
สัตว์ด่ากูหับพ่อมึงไงเหี้ยไอ้ซิมไอ้ซิม
แล้วแบบ คือแบบ ไม่สนใจกูแล้วว่ะ คือแบบ ฮะ กูว่าแกเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเว้ย นี่แบบว่ายังไงไม่รู้อะความรู้สึกกูไอ้สัตว์ไม่รู้อะความรู้สึกกู
ไม่บอกอ่ะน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 ะ
การมึงพูดคนเดียวมึงกูกับไอ้ที่มึงไม่ได้ยินเราหรอกมึงไม่ได้เปิดไมค์อะ
อะไรกูพิมพ์ด้วย
กูแบบไอ้สัตว์ กูไม่รู้อะความคิดกูรู้สึกว่าแบบ แล้วมึงคือไม่ใช่อะไรนะเว้ย
เอาใหม่ดิ
เฟซเขาผู้หญิงก็ทักมาเยอะนะเว้ยแม่งกูเห็นเขาเล่าให้กูฟังแต่ละคนอีดอก แล้วคือประเด็นกูไม่ได้มีรหัสเฟซกันแบบของมึงใช่ปะล่ะเออยังไงอะเขาก็ต้องแบบผู้หญิงต้องทักมาหาเขาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ กูเชื่อคือแบบความรู้สึกกูมันแบบ
เลือกทั้งหมดแล้วก็กดคัดลอกไป จะได้พิมพ์แบบรัวๆไปเลย รู้จักทำคลิปดีมากๆไปไปต่อครับต่อ
ไม่ความรู้สึกกูตอนเนี้ยเหมือนกูรู้สึกแบบเหมือนมีคนมาแทนที่กูแบบเออ ก็มันไม่เหมือนเดิมอะมึง
ใหม่ดิ เป็นไปคำว่าใหม่
ใครอะ
เออ
แกตั้งคบหากูแล้วแกเสียกูแล้วด้วย
มุจิพุ่งสิ มุจิพุ่งสิ
ก็เนี่ยกูกดตั้งไปแล้ว
ฮะ กูชื่อมุจิเหรอ
ก็นี่แหละ แกก็
What the
ฮะ
What the fuck man no man fuck Oh my
กูกดขึ้นสถานะกับพี่ม่อนแล้วไม่เชื่อมึงดูไหม
god ไอซิม ไอซิม มึงชั่วร้ายมาก โคตรชั่วร้ายเลยไอซิม ซิมชั่วร้ายมาก มุจิโพ่งสิกูชื่อกัน
คือกูรู้สึกแบบมันแบบมันไม่เหมือนเดิมอะมึง มึงคือเมื่อก่อนเขาบอกว่าผู้หญิงเป็นไรแต่นี้คือมันเป็นไรอีกอะคือคือว่าใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ มีอะไร มา เที่ยวก็ ได้ ฮะ
มุจิมุจิใครวะ ไอซิม
หาคลิปเศร้าให้กูดิอีสาน
ไอซิมมึงเหี้ยอะไรกับช่องวะ
แบบส่งคลิปเศร้าๆมาให้กู
ซิม
อ๋อมึงช่วยพูดดังๆนี้กูไม่ได้ยิน ไม่รู้กูก็อยู่แบบนี้แหละเหี้ยกูก็ไม่รู้ว่าเขาจะมากับกูเหมือนกัน
กลาง
เขาแกล้งกูบอกว่าหรือว่าไม่
เฮ้ยเธอทำของแกเอง
โอ้
โอ้โห
โอ้ my god
มึงวันนั้นที่มึงถามแกว่าแกงอนกูจริงหรือเปล่าวันนั้นแกแกล้งกูอีสัตว์แกล้งแบบแรงมากอีดอกหาว่ากูไปคุยกับคนนู้นคนนี้แบบเอาซะกูร้องไห้เลยแล้วมาเฉลยกูตอนเย็น
ที่มึงเถียงอะ ไอ้กูที่มึงเถียงอะ
อันนะ
ที่มึงเถียงกันมึงอะ
เออใช่
อันนั้นนะแผนแผนกูกับเขาที่แกล้งมึง
เออ ใช่ท่านผู้ชม เออ ใช่ท่านผู้ชม มันมีอีกนะ
กูอะโดนแกล้งมาก่อนแล้วกูก็เลยเอาแผนที่แกแต่งอะเออ
ปากไอจูน เออ ใช่ท่านผู้ชม มีอีก คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าซิมอายุเท่าไหร่
ใช่ปะล่ะเออนั่นแหละมึงกูแบบ อีดอกคือวันนั้นอะแกเอาแผนที่กูไปแบบไปแกล้งกันในกลุ่มอะ แกเอาแผนนั้นมาแกล้งกับกู
อ่ะพร้อมหรือยัง พี่ซิมอายุ สิบ แปดนั่นเอง พี่ซิมอายุสิบแปด โอเค พี่ซิมอายุสิบแปด
ไม่ถามพี่ชายใคร
โอเค
แบบ
จะเศร้าๆก่อนแล้วเขาจะเล่นเกม
โอเคนะซิม ซิม
มึง
ซิม
กูรู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่อ่ะมึงถ้าเขาแกล้งเขาก็ต้องเฉลยกูป่าวะแต่นี่เขาไม่เฉลยเหี้ยอะไรเลยเขาบอกแบบดูแลเขาแบบเขาจริงจังอะ
ซิม ซันเฟดโอเวอร์โหลด
จริงจังเกินอะ
เออ เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าอะไร
ดูตักฟ้าใสไหม ตัก ตักนะนะ ดูสิ ใครอะ ใครอะ คนขาวดัดฟันไง คนขาว ฟ้าใส ฟ้าใสนะ ฟ้าใสฟ้าใสฟ้าใส
เหี้ยผิดอะไรอีกเนี่ย
ฟ้าใสนะ
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยมึงอ่านแชทไหมเดี๋ยวกูให้ดูเลยไอ้สัส
ไม่อะไรวะไอ้โมจิเนี่ย
ไม่ก่อนที่กูจะได้เข้าเกมอะเอามึงดูเลยอะก็แบบคุยกันดีๆพอแบบ
เออได้ได้ได้
พอไปคุยในกลุ่มอะแกตะคอกใส่กูใช่ป่ะเออแกก็เข้ามาขอโทษกูแหละพอสักพักแกแบบเขาไปแล้วเออเขาจะไปแล้วสักพักก็บอกว่าอย่าให้เขารู้นะว่าไปเล่นกับ
สัตว์
นี่ที่ผมชอบตั้มอะเขารู้ว่าบีเคยว่าบีเล่นกับมันกูแบบฮะเขาเล่นตอนไหน
เชี่ยดาวหัวโค้งไง
ตั้งแต่กูเถียงกันเรื่องนั้นแหละไอ้เหี้ยจนกูแบบไม่มีอารมณ์เล่นเกมแล้วอะ
โฆษณาหาอะไรวะเนี่ยอื้อหือ
กูแบบเหี้ยกูผิดอีกแล้วเหรอ
ความแตกต่าง
เกมอะไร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 อยากเล่นด้วยเกมอะไรเกม
หืม
เกมอะไรกูอยากเล่นด้วยมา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 อยากเล่นอยากเล่นซิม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 มา
กูไม่รู้จริงๆนะเว้ย
มินิเกม มิเอ้ยไม่ใช่มินิ
ก็จริงเขาก็แล้วก็เขาก็จริง
มินิ บ้างแต่กากที่พูดนำ มาน้ำไม้ น้ำไม้ ไมครับก็ติดอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามินิอย่าบอกว่ามินิโว โอ้ my god พี่ซิมก็เล่นมินิโวแล้วเนี่ย ไมครับก็ติดสร้างบ้านเก็บนับบอกไว้อย่าให้ท้าแข่งกับ ก่อนนะอย่าท้าแข่งกับเขาเดี๋ยวจะเสียน้ำตาร้องไห้กลับบ้านไม่ถูกเลยแหละ มาถึงนี้มินิเวิลด์ใช่ไหม
อ้าวกูคือแบบนี้ ไม่ กูก็งงเหมือนกันว่าทำไมเหี้ยกูผิดเหี้ยอะไรอ่ะกูไม่ได้คุยกับมันนะเพราะ
มินิเวิลด์ใช่ไหม
ตั้งแต่เลิกกันไปกูไม่เคยยุ่งกับมันเลยนะเว้ยนอกจากวันที่กูยังไม่ได้คบกับแกอ่ะ
มินิเวิลด์ อืม
หืม กูก็พูดตรงๆนะเว้ยกูก็บอกตรงๆว่ากูอะไม่ได้นั่นอะไรกับมันเลยไอ้ทีนี้แกบีก็รู้อยู่แก่ใจกูแบบ
สัตว์ในเล่นนี่เฮียไอซิมโห โอ้ซิมเดี๋ยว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 
เอ้า
โอ้โหสิบเจ็ด
กูก็บอกไปว่ากูไม่ได้เป็นเช